เดี๋ยววันนี้ให้ดูท่อทองแดงนะครับ เวลาที่เราให้ช่างมารื้อแอร์ที่บ้านนะครับ มาถอดแอร์รื้อแอร์ที่บ้าน หรือว่าติดตั้งแอร์ใหม่แอร์เก่าเนี่ย เรารื้อออกเก็บไว้นะครับ มันจะมี ท่อทองแดงนะครับ เป็นชุดท่อทองแดงแบบนี้นะครับ เป็นท่อเก่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ท่อเก่าแล้วนะครับ เราอย่าทิ้งนะครับ เรามาลอกเอายางออกนะครับ แล้วก็พับท่อไปขายได้นะครับ ราคาทองแดงเนี่ยแพงมากนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ แอร์รุ่นเก่าๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ท่อหนามากนะครับ ท่อทองแดงเนี่ยหนามาก มีค่านะครับ ถ้าบ้านใครท่อยาวๆเนี่ยได้หลายโลนะครับ อันนี้เป็นท่อเก่านะครับ ที่ผมไปรื้อแอร์มาว่าจะไปติดตั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอกยางดำออกนะครับ เดี๋ยวลอกอันนี้ออกก่อน แล้วก็ ลอกยางดำออกพับไปขายนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็ได้เงินมาซื้อท่อแอร์ใหม่นะครับ เหตุผลที่ผมจะลอกท่อเก่าออก นะครับ เพราะว่าผมไม่ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อท่อใหม่นะครับ เป็นชุดท่อ3เมตรนะครับ ท่อยาว3เมตร อันนี้น่าจะประมาณ2เมตร นะครับ ท่อนี้ถ้าผมไปติดตั้งที่บ้านมันใช้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันสั้นไป โอเค เดี๋ยวมาลอกกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราลอก ผ้าพันท่อออกก่อนนะครับ อันนี้คือผ้าพันท่อสีขาว เวลาเราลอกก็ระวังมือนะครับ เพราะว่าใช้คัตเตอร์มีดมันจะคมหน่อยนะครับ สายไฟเนี่ยก็ลอกได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้นะครับ ท่อน้ำทิ้งเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาทิ้ง คือแต่ก่อนนะครับ สมัยที่เป็นช่างแอร์อยู่นะครับ เฒ่าแก่บอกว่า ให้ไปรื้อแอร์บ้านลูกค้านะครับ คือช่างแอร์เนี่ยจะชอบมากนะครับ เพราะว่า จะได้ทองแดงนะครับ แต่ก่อนบ้านลูกค้านะครับ บ้านลูกค้าที่ผมไปทำเนี่ย มันจะมีแต่บ้านคนรวยนะครับ ในกรุงเทพนี่แหละ ก่อนที่เราจะเอาเนี่ยเราก็ต้องขอเขาก่อนนะครับไม่ใช่ว่า เราจะไป เอามาเลยนะครับโดยที่ไม่ขอนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันก็เป็นทรัพย์สินของเขานะครับ อย่างแอร์เก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แอร์เก่านะส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้นะครับ หรือว่า มีการย้ายจุดติดตั้งนะครับ ลูกค้าก็จะบอกว่าใช้ท่อใหม่นะครับเราก็มีท่อใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วท่อเก่าเนี่ยเราก็ขอลูกค้าลูกค้าบอกเอาไปเลยก็ เราก็มาลอกขาย แล้วก็แบ่งกับ คนที่ไปด้วยนะครับแบ่งกับลูกมือของเรานะครับ คือพวกนี้นะครับสิ่งที่เรามองข้ามนะครับ มันมีค่าหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เคยสังเกตไหมครับสมัยก่อนตามบ้านนอกนะครับจะมีรถนะครับไปรับซื้อพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกแผงเมนบอร์ดเก่านะครับของคอมพิวเตอร์นะครับ CPU เก่าแผงวิทยุเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับมันจะมีรถไปรับซื้อตามหมู่บ้านนะครับ คือพวกนั้นนะครับมัน พวกลายวงจรนะครับลายวงจรหรือว่าขา CPU เนี่ยมันเป็นทองคำนะครับ อันนั้นเป็นทองคำเขาจะไปสกัดเอานะครับไปสกัดเอาทองคำ แต่ผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นทองคำกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ช่างสกัดช่างทองนะครับที่เขาไปสกัดเอาแต่ถ้าเป็นช่างแอร์นะครับ ก็เป็นทองแดงนะครับที่มีค่ามากๆนะครับถ้าในรถยนต์นะครับ จะมีคนที่ชอบไปทะลวงท่อนะครับถ้าทะลวงท่อเนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราต้องเก็บมาเขาเรียกว่าท่อแคทนะครับเป็นแคทนะครับ ท่อแมวท่อแคทนะครับ แคทเตติกนะครับ ในนั้นจะมีทองคำขาวอยู่นะครับ มูลค่าก็ สูงพอสมควรนะครับ ก็อย่าลืมเก็บมานะครับ เวลาที่เอารถไปทะลวงท่อนะครับถ้าเขาตัดแคทนะครับ เห็นกระบะหลายคันนะครับที่เขา เอาไปตัดแคทนะครับ อย่าลืมนะครับเก็บมาด้วยนะครับ เอาไปขายได้ราคาหลายบาทนะครับเพราะว่า ข้างในนะครับมันจะเป็นทองคำขาวนะครับ ลอกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเนี่ยนะครับท่อมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งที่ใหม่นะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ท่อ ต่อกันแบบ เละเทะเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย มีรอยต่อรอยเชื่อมนะครับรอยบุบก็มีนะครับ หนึ่งละท่อมันใช้ไม่ได้ละ ท่อไฮเหมือนกันนะครับ เชื่อมท่อได้ทุเรศมากนะครับ ต้องใช้คำนี้เลย <laughs> ดูดิ ดูนี่ครับ เชื่อมท่อได้แบบ สุดจริงๆเราก็ไม่อยากว่าช่างด้วยกันนะครับแต่ว่างานที่เขาทำออกมาเนี่ย มันไม่ผ่านนะครับ อย่างเช่นที่ตอนที่ผมไปถอดนะครับที่เคยให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นนะครับที่เขาจ้ำสายไฟแบบ รวมๆไว้นะครับ ช่างเจ้าเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าท่อเนี่ยมันเป็นท่อกี่หุ่นนะครับ แต่มองด้วยตาเปล่านะครับ จากประสบการณ์นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าท่อเนี่ยเป็นท่อ4นะครับเห็นว่าท่อ4หุ่นนะครับอันนี้ เป็นท่อ2หุ่นนะครับ โอเคนะครับเราได้ท่อทองแดงมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแฟร์มาด้วย แฟร์นี้ ขันไม่ออกนะครับ แล้วท่อทองแดงก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็พับลองชั่งกิโลดูนะครับว่า ท่อที่เราได้มาเนี่ยประมาณ2เมตรนะครับ กี่กิโลนะครับ เราไม่รู้นะครับว่ามันหนากี่มิลเพราะว่ามันวัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาพับกันนะครับ วิธีการพับก็ไม่ยากนะครับ เอาเท่าที่เราพับได้นะครับ เราก็พับมาแบบนี้นะครับ พับประมาณนี้นะครับ ท่อไฮหรือว่าท่อเล็กนะครับ โหหนักอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยชั่งดูนะครับ ส่วนท่อใหญ่นะครับท่อโลเราก็พับนะครับ ท่อใหญ่พับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราได้มาแล้ว2ท่อนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดูนะครับว่ากี่โลนะครับ โอเคนะครับเราได้ชั่งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองนะครับ เอาท่อใหญ่ก่อนนะครับ ท่อใหญ่ 0.448 นะครับเกือบครึ่งโลนะครับ เดี๋ยวลองท่อเล็กนะครับ ท่อเล็ก 0.266 นะครับเดี๋ยวรวมนะครับ ได้ไม่ถึงโลนะครับได้ 0.715 นะครับ โอเคนะครับงั้นเราก็ เดี๋ยวเอาไปขายนะครับขายเพื่อได้เงินมาเราก็ไปซื้อท่อทองแดงใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับท่อทองแดงใหม่มันราคาไม่แพงนะครับ เราก็ขาย2ม้วนนี้นะครับเราไปซื้อท่อทองแดงใหม่ได้นะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าเรารื้อแอร์นะครับรื้อแอร์เพื่อติดตั้งใหม่นะครับถ้าท่อทองแดงเก่าไม่ได้ใช้นะครับ เราก็เอามา ปอกสายไฟแล้วก็พวกท่อยางดำนะครับเอาไปขายได้นะครับ เอามาลอกออกนะครับไปขายนี้นะครับนี่ก็ได้ตั้งเกินครึ่งโลนะครับโอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ